นี่กินส้มตำกันที่บ้านมีส้มตำตะวัน อันนี้เป็นเมนูที่ แปลกมากๆสำหรับเรา
แปลกยังไง
มันคือส้มตำที่ใส่เส้น
เส้นเล็ก
เล็กอ่ะ แล้วมันเป็นหมูกรอบด้วย ส้มตำเส้นเล็กหมูกรอบ ขอชิมหน่อยชิมหมูกรอบ
หมูกรอบอร่อยแต่
อร่อย มันคือส้มตำไทยอ่ะ
อ่ะลอง
เหนียวมาก
ใช่อันเหนียวค่อยๆกิน อืมอืมอืม
เหนียว
อืมเหนียวสุดๆเหนียวหนึบอะ
คือเส้นพันคอได้เลยอ่ะ เหนียวมาก
ติดคอ เส้นติดคอได้เลย
น้ำ
อันนี้เป็นแบบตำไทยเนาะไม่ได้เป็นปลาร้าปกติถ้ากินเมนูเนี่ยจะต้องแบบปลาร้านัว
อร่อยหวานหวานเค็มๆ ก็คือ แป้งกินปลาร้าไม่ได้เนาะท้องก็เลยสั่งนี้มาได้กินด้วยกันได้ ก่อนเมนูนี้ คืออะไรอ่ะ
ๆอ่ะกิน
มันเดี๋ยวมันลาบหมดเลยอ่ะ
น้ำตกไก่ย่างจ้ะ
ตกไก่ย่าง
ใช่กลัวแบบไม่มีเนื้อสัตว์ไงก็สั่ง
ก็คือ น้องมันคือเหมือนน้ำตกหมูจะเอาไก่ย่างมาแทน
ใช่
นี่โชว์ก่อนให้ดู
เสียดายคือ จะบอกว่าอยากกินคอหมูย่างแต่คอหมูย่างหมด
อร่อย อร่อย แต่ว่า
แอบมีกระดูก
อันตรายหน่อยมันกระดูกสับมันคือ แบบเหมือนสะโพกมันกลับอ่ะ กินยากหน่อย แต่ละวันอร่อยแล้ว คือ รู้จักตั้งแต่แบบสร้างบ้านที่นี่มั้งน่าจะแบบประมาณนั้นเลยคือนานมาก
หลายปีอะ
แล้ว ตั้งแต่เขาเป็นคูหาเดียวอ่ะตอนนี้ยังแบบยังหลายคูหาแล้วอ่ะ ดีมาก เขาขายดีอร่อย เยอะ
แต่ร้านเนี้ยคือต้องบอกก่อนนะว่าเผ็ดน้อยคือ ไม่เผ็ดน้อยอะมันเผ็ดอะ
เอาแบบพวกเรานะพวกเราเป็นเด็กไม่กินผักไม่กินเผ็ด
ระบุเม็ดพริกไปเลย
แล้วเจ้าเนี้ย เขาจะอย่างเงี้ย มะนาวอ่ะใส่มาเป็นลูกอย่างเงี้ยแล้วก็ตำเนี่ยมันโดนตำที่ไหนเนี่ยไม่โดนแต่มันเปรี้ยวนะ เนี่ย มันก็เปรี้ยว
เปรี้ยวจริง
แต่อันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะเธอแปลก
หรอ อุ้ยมะนาวไม่ลงจานเลยมั้งลงฝาหมดเลย
ลงจานเลย อันนี้นี่มีอันบีบเหมือนบีบครึ่งนึงไม่บีบครึ่งนึง
มีอัน
โอเคละบ๊ายบาย